เฮ้ย ท้องได้ไงวะ เฮ้ยผู้ชายผู้ชายท้อง อะไรกันวะ ไม่ไม่ผู้ชายท้องไม่ได้ ไม่เว้ย ไม่
โอ้ย พี่มั่น เป็นไรของพี่เนี่ย
ผมฝันว่าผมท้องอ่ะ
พี่เป็นผู้ชายพี่ท้องมันก็ถูกแล้วปะ ตกใจโวยวายทำไมเนี่ยคนจะนอน
ผู้ชายท้องไม่ได้ ไม่ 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 ถึงมันจะดูเหมือนเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ก็ตาม แต่ก็ท้อง ลูกของตัวเอง มันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ใช่ไหมตัวเล็ก
พี่ม่อน พี่ยังไม่ได้ซักผ้าใช่ปะ อ่ะฝากด้วย
ดาว คุณก็รู้นี่ ว่าผมกำลังท้องลูกของเราอยู่อ่ะ
พี่ท้องพี่ไม่ได้พิการซะหน่อย พี่อยู่บ้านเฉยๆหัดทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างฉันออกไปทำงานข้างนอกฉันเหนื่อยแค่ไหนพี่รู้ปะ ทำด้วยนะ
จะดาว ตัวเล็กไปซักผ้ากันดีกว่า อ้าวที่รักกลับมาแล้วเหรอครับ
กลับมาแล้วค่ะ วันนี้คุณทำกับข้าวอะไรคะ
เอ่อ วันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรไว้เลยอ่ะ
ยังไม่ได้ทำ แล้วทำไมคุณไม่ทำล่ะคะ คุณอยู่บ้านว่างๆเนี่ย วันๆเราแต่นั่งๆนอนๆฉันออกไปทำงานฉันเหนื่อยนะคะนี่คุณอยู่บ้านเฉยๆอะให้ทำกับข้าวยังทำไม่ได้อีกเหรอ
ดาว ใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวผมจะรีบไปทำให้เดี๋ยวนี้แหละ
รีบไปเลยไปฉันหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
คุณรอแป๊บนึงนะ
ได้เรื่อง ฮัลโหลที่รัก ฉันคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
เหม็นจังวะ ทำไม คนอุ้มท้องทรมานอย่างนี้วะ
ผัวฉันอะมันท้องโตฉันเห็นแล้วฉันหมดอารมณ์อะ เดี๋ยว ไว้เราเจอกันหน่อยนะคะ ได้ค่ะ
ดาวครับ กับข้าวเสร็จแล้วนะครับ
แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันไปหา
ข้าวกัน
นี่มันอะไรเนี่ยพี่เมิน นี่กับข้าวมีแค่นี้หรอ ทำไมมันน้อยจังเลยอะ
ดาว ก็ผมแพ้ท้องอยู่อ่ะ ก็เลย
สับออย ไม่โกงไม่กินมาละฉันออกไปกินข้างนอกดีกว่า
ดาว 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 คุณหายไปไหนมา ทำไมไม่เข้าบ้านเลย โทรไปก็ไม่รับ แล้ว ผู้ชายคนนี้คือใครอ่ะ
เขาคือเพื่อนฉันเองแหละ
เพื่อนเหรอเพื่อนอะไรอ่ะดาว ควงแขนกันอย่างนี้ คุณไม่เคยคิดถึงใจผมเลยอ่ะ ผมต้องทน ปวดหลัง ต้องทนแพ้ท้อง แล้วคุณมาตอบแทนผมอย่างนี้อ่ะดาว
คุณเลิกบ่นสักทีได้ปะ นี่คุณรู้ตัวไหม คุณแม่งโคตรน่าเบื่อน่ารำคาญเลย ม่อนคะ เราไปช้อปปิ้งกันเถอะค่ะ คุณอยากได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันซื้อให้หมดเลย
ดาว ทำไมคุณพูดอย่างนี้อ่ะดาวกลับมาคุยให้รู้เรื่องเลยนะดาว ผมไม่โอเคมากเลยอย่างนี้ดาวกลับมาคุยให้รู้เรื่องดาว ดาวดาว ดาว ค่อยๆลุก
พี่ม่อน ตื่นมากลางดึกแบบนี้ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ดาวรู้ไหม ตลอดเวลาที่คุณอุ้มท้องน่ะ ผมไม่เคยดูแลคุณ ไม่เคยดูแลลูกเลย ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าการที่คนคนหนึ่งจะอุ้มท้องน่ะ มันลำบากขนาดไหน ดาว ผมสัญญานะ ว่าผมจะดูแลคุณ กับลูกให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ผมรักคุณนะดาว
ฉันก็รักคุณค่ะ